สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็มาอยู่ในเกม GTA V โหมดซอมบี้ part ที่เท่าไหร่วะ ผมก็จำไม่ได้เลย คลิปล่าสุดผมจำได้ โอ้โห นานแล้วนะ คลิปล่าสุดที่ผมทำลง channel เนี่ย ไม่เป็นไร อันนี้ผมขอเดาแล้วกัน น่าจะเป็น part ที่ 23 หรือเปล่า หรือ 22 อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ผมก็ไม่ได้เล่นนานด้วย ตามจริงผมก็อยากจะเล่นอยู่แหละ แต่เกมผมมันเล่นไม่ได้ ผมเข้าเกมเสร็จแล้วมันโหลดมา story mode แล้วเกมผมมันค้าง เกม GTA V ไม่ตอบสนอง ผมก็หาวิธีแก้ตั้งนานแล้วก็อย่างนะอันนี้ก็จะเป็น save ใหม่นั่นเอง เพราะว่าผมได้รีคอมไปแล้วทีนี้ผมลืมสำรองเซิร์ฟไว้ มันก็เลยหายไง หายไปกับตอนที่ผมรีคอมเกม GTA V ของผมมันมีปัญหา รีคอมไปเสร็จมันก็ไม่หายนะ ทำยังไงก็ไม่หาย ล้างยังไงฮาร์ดดิสก์ไปก็ไม่หาย สุดท้ายได้ลองแกะการ์ดจอแล้วก็แกะแรมมาเช็ดดู สุดท้ายก็หายเล่นได้ ก็เลยมาเล่นนี่แหละ แล้วทุกคนผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าผมเล่นต่อไปถึงไหนแล้ว ผมก็จำล่าสุดได้นะว่าผมย้ายออกมาที่แคมป์ในเมืองแล้วผมก็มาตั้งแคมป์ตรงนี้ใหม่ และตอนนี้ผมก็ไม่มีรถเลยอะทุกคน ผมก็ต้องไปฟาร์มของใหม่อีกทีนี้ ตอนนี้ผมเล่นด้วยเมาส์คีย์บอร์ดไง โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นจอยดีกว่า เพื่อที่จะให้มันเล่นเกมได้สะดวกสักหน่อย ตอนแรกเลือดผมเต็มนะ แต่ผมเดินมาตรงนี้แล้วผมโดนไฟไหม้เมื่อกี้ เลือดลดไปเกือบครึ่งเลย ไม่ใช่ครึ่งสิ เลือดสีแดงเลย ตอนนี้ก็มี airdrop เกิดอีกแล้ว อาวุธจากมา part ที่แล้วของผมก็มีอยู่แค่นี้แหละ เอ๊ะ หรือไม่วะ หรือว่ามันจะมีเยอะกว่านี้วะ ผมก็จำไม่ได้นะ มันมีปืน Uzi ตรงนี้ผมจำได้ แต่ตอนนี้มันมีแค่ปืนพกอยู่แค่เท่าไหร่เนี่ย 8 นัด แล้วก็ปืนกลหนักนี่ประมาณสัก 130 นัดนะ ตอนนี้ผมก็อยากจะไปเก็บ airdrop อยู่นะ แต่ รถผมไม่มีเลยอ่ะทุกคน รถไม่มีเลย เดี๋ยว บล็อกทรายตรงนี้หายไปไหน อ้าวบล็อกทรายหายเฉย อ๋อ ลืมไปว่า save ใหม่นี่ save ใหม่บล็อกทรายมันไม่มี อันนี้คือต้องฟาร์มของใหม่เลยนะ ฟาร์มของแบบว่าหาของใหม่ทั้งหมดอ่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มหาฝูงซอมบี้ก่อนนะ เพื่อที่จะฟาร์มของหาที่ซ่อมรถนั่นเอง เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันนะว่าตอนนี้ผมมีที่ซ่อมรถหรือเปล่า ที่ซ่อมรถผมสามารถ craft ได้นะ craft ได้1ชิ้นพอดีเลยอ่ะ หมดกันเลยทีเดียว ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรเข้ามาผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เสียงรบกวนเยอะมากเลยที่บ้านผมเนี่ย อาจเป็นตอนค่ำก็แบบนี้แหละ ทำไมแถวๆบริเวณนี้ไม่มีรถเลยอ่ะทุกคน รถหาไม่ได้เลยอ่ะ ผมไม่เจอรถเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าเสียงหายใจของผมมันดังเกินไปอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมพูดแบบว่าติดไมค์นี่ปากติดไมค์เลยนะ ผมก็อยากให้เสียงผมมันชัดไง คลิปนี้ผมก็จะพูดค่อยมากเลยนะ ต่างจากเมื่อ part ก่อนๆหรือ part ที่ผมเล่นเกมไหมครับ เสียงผมก็จะดังใช้เสียงเต็มที่ แต่นี่ผมใช้เสียงครึ่งเดียวนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไงไม่ค่อยสบายด้วย เป็นหวัดนั่นเอง ผมก็เดินมาแถวๆบริเวณนี้มันไม่เจอรถและไม่เจอซอมบี้เลยนะทุกคน อ๋อนั่นไงเจอแล้วโอ้โหวิ่งมาตั้งไกลตอนนี้ไม่มีเก็บเสียงเฮ้ยเดี๋ยวผมขอดูเก็บเสียงก่อนนะเก็บเสียงผมเป็นไงทีนี้เก็บเสียงโอเคครับมา1ชิ้นแล้วก็ใส่เลยโว้ได้แล้วได้ปืนเก็บเสียงแล้วจังหวะนี้ airdrop หายไปเป็นที่เรียบร้อยเหลือแค่นิดเดียวยิงไม่ค่อยโดนเลยผมเนี่ย ไม่โดนไม่โดนถ้าเกิดว่ายิงไม่โดนแล้วมันจะทำให้เราเปลืองกระสุนมากๆเลยเนี่ย เราต้องหาทิศทางที่ซอมบี้มันเดินแบบว่ายังไงเดินแบบตรงๆแบบนี้ไงถ้าเกิดว่ามันเดินแบบเฉียงๆแบบนั้นมันจะยิงค่อนข้างที่ยากเลย เดี๋ยวต้องยิงฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้เริ่มจะเดินมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยโอเคตรงนั้นด้วย ถ้าเป็นปืนพกผมจะยิงแม่นกว่านี้ไงถ้าเกิดว่าใช้เป็นปืนกลแล้วไงกดยิงทีเดียวกระสุนมันจะออก 2-3 นัดเลยถ้าเกิดว่าใช้เป็นปืนพก กระสุนมันจะออกมาแค่นัดเดียวไงมันออกไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะต้องไล่ฟาร์มของตรงนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวจะเริ่มไล่ฟาร์มของจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เลย เฮ้ยซอมบี้วิ่ง ดีนะมองเห็นทันเดี๋ยวผมก็ต้องหารถสักหนึ่งคันก่อนนะซ่อมรถแถวๆบริเวณนี้เพื่อที่จะไปเก็บ airdrop กัน ตอนนี้ airdrop ก็เกิดจุดเดิมนะเฮ้ยตรงนี้มียังไงเป็นแข่งเจ็ตสกี ผมอยากได้มอไซค์ว่ะทุกคน ผมจำได้นะว่าแถวๆบริเวณนี้มันจะมีจุดแข่งมอไซค์สักจุดหนึ่งนี่แหละ ทำไมตอนเวลาผมเปิดแผนที่แล้วมันกระตุกวะ ผมน่าจะเปิด VSync ไว้นะถึงมันทำให้ดูดิตอนเปิดแผนที่มันจะกระตุกนิดหน่อยนะ โอเคทุกคนช่างมันละกัน แผนที่มันกระตุกแต่เกมผมมันก็ไม่ได้กระตุกนะโอเคฟาร์มไปผมจะใช้เป็นรถคันไหนดีเนี่ย เอาเป็นรถคันนี้แล้วกันนะทุกคนเป็นรถของคล้ายๆกับของไมเคิลไม่ใช่ของไมเคิลสิของแฟรงคินอ่ะละซ่อมมาเลย เดี๋ยวต้องดูหน้าดูหลังด้วยเผื่อจะมีซอมบี้เดินเข้ามาหรือไม่ก็วิ่งเข้ามา เครื่องน่าจะแรง แต่ขับไปนี่โคตรจะอืดเลย ป้าทุกคนได้เวลาที่เราจะไปฟาร์ม airdrop กันก่อนไม่ว่าจะเป็นกล่องเสบียงหรือกล่องอาวุธผมก็จะเอาหมดเลยแล้วกันนะ ตั้งแต่เมื่อ part ที่1จนถึงเมื่อ part ที่20ผมนี้เล่นตั้งแต่โหแบบนานมากนะ save เก่าเนี่ยเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย จะเป็นกล่องอาวุธหรือกล่องเสบียงผมก็เอาหมดเลยนะ ตอนนี้เสียงของผมมันเริ่มจะแปลกมากเลยนะทุกคนรู้สึกว่าจะเริ่มแบบว่าเจ็บคอแล้วเสียงอาจจะแปลกๆอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมจะเล็งไปถึงหรือเปล่าวะเนี่ยเล็งไปไม่ถึงนะโหเสียงผมโคตรแปลกเนี่ยเมื่อกี้ยังโอเคแต่ตอนนี้ไม่โอเคแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะวิ่ง มาฝั่งนี้แล้วกันนะมีซอมบี้3ตัวตรงนี้โอเคเดี๋ยวยิงไปก่อนผมมีเก็บเสียงไม่เป็นไรนะพวกทหารมันไม่เห็นผมหรอก โอ้เยอะนะเยอะนะแถวบริเวณนี้โคตรเยอะเลยทุกคน ผมเล็งถึงหรือเปล่านั่นโอ้โหตั้งเยอะเลยถ้าเกิดว่าผมโดนยิงก็คือตายเลยนะทุกคน เพราะว่าเลือดผมก็ไม่เต็มด้วยตอนเริ่มเกมมาเพราะว่าผมโดนไฟคอกไงตรงนี้มีรถไถเอาไปชนกับซอมบี้หรือไงเนี่ยมีมอไซค์เก่าๆ1อันตรงนี้ใครจะเอาไปขี่ก็ขี่ได้นะเนี่ย ขี่ได้ก็ดีเอาไปแต่งใส่ล้อ <laughs> แค่มีล้อก็ขี่ได้ ถ้าเกิดว่าขี่ได้จริงๆนี่โอ้โหเฟี้ยวเลยอ่ะเอาละทุกคนเดี๋ยวผมก็จะขอแอบก่อนแล้วกันนะ ไม่แน่ใจว่าปืนผมจะเล็งถึงหรือเปล่านะอุ๊ยถึงมา headshot ไป1ตัวแล้วนี่ด้วยนี่ด้วยอันนี้อะไรซอมบี้หรือเปล่า ทหาร1ตัวตรงนี้นี่ไง นี่โอ้ยอันนั้นมันซอมบี้นี่หว่าไม่แน่ใจว่าหมดหรือเปล่านะเฮ้ยเดี๋ยวดูหลังด้วยดูหลังด้วยดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เล่นด้วยจอยมันก็จะหันช้าๆหน่อยนี่ไงหนึ่งตัวแล้วตอนนี้ก็มีพวกโจรเกิดอีกแล้ว อยู่ตรงไหนเนี่ยสนามบินของเทเวอร์หรือเปล่าไม่ใช่นะตรงนี้มีพวกโจรแล้วก็ตรงนี้มีผู้รอดชีวิต ผู้รอดชีวิตก็เอาไว้ก่อนนะดูสิเฮลิคอปเตอร์ของผมก็หายหมดเลยอ่ะ มันก็ไม่ได้หายดิมันก็จอดอยู่ตรงนี้แหละถ้าเกิดว่าอยากได้เฮลิคอปเตอร์แล้วก็ไปเอามาก็ได้นะ แต่เอาไว้ก่อนแคมป์ในเมืองของผมก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยนะถ้าเกิดว่าอยากได้แคมป์ในเมืองก็ต้องไปเริ่มสร้างใหม่เลย ไม่เป็นไรทุกคน ไม่ต้องสร้างใหม่ก็ได้เล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลย ช่วงที่ผมเล่นแรกๆนะช่วงที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกม GTA V แรกๆนะโอ้โหบอกเลยแบบว่าจะลง save ใหม่ทุกๆคลิปเลยนะเนี่ยเล่น2 part ก็ลง save ใหม่เลย เพราะว่าช่วงนั้นผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกมด้วยไงก็จะลงแบบว่า <laughs> ลง save แบบว่าเยอะไปหน่อยเฮ้ยยิงไม่โดนเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่หมดนี่หว่ายังไม่หมดทุกคนนี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตายเฮ้ยเกือบตายโอ้โหทุกคนผมเกือบตายอ่ะนี่ไง มีซอมบี้หรือเปล่าเนี่ยเอ้ยนี่ด้วยซอมบี้โอ้โห เดินมาได้ไงเนี่ยลืมดูจากเมื่อ part ที่แล้วหรือเปล่านะที่ผมได้เปิดกล้องไปอ่ะนั่นแหละจะเห็นเลยว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังเล่นเกม ถ้าเกิดว่าผมใส่หูฟังเล่นเกมแล้วไมค์ของหูฟังมันจะไปติดกับไมค์ตัวที่ผมใช้ไงมันก็จะดังเสียงแบบว่าก็แก๊กไปมาเอาล่ะทุกคนผมว่ามันก็น่าจะหมดนะ แล้วทำไมมันยังขึ้นไอคอนสีเหลืองอ่ะอันนี้มันคือกล่องอะไรเนี่ยโอ้อันนี้กล่องอาวุธโอ้โหดีเลยดีเลยอันนี้กล่องอาวุธนั่นเองโอ้ดีมากๆเลยเดี๋ยวฟาร์มของมาก่อนเลย ได้ของจากทหารมา2ชิ้นแล้วก็ปืนเสริมอีกนิดหน่อยมาเดี๋ยวเราจะเริ่มฟาร์มของกันเลยทุกคนได้ของมา5ชิ้นโอ้โหปืนอะไรวะเนี่ยปืนนี้เอาจริงๆนะ ยิงไปให้หมดเลยก็ได้นะมันเอาไปทำอะไรไม่ได้ด้วยเฮ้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 ยเดี๋ยวดิ โอ้ผมตาย โอ้โหตายเลยอาวุธหลุดมือแต่อาวุธไม่หายนะ โอ้โหเลือดผมมันน้อยเฉยๆอะเมื่อกี้ไอ้ปืนตัวที่ผมถือเมื่อกี้นี่เราไม่จำเป็นต้องเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะใช้แป๊บๆก็หมดแล้วแหละเอา ทุกคนตอนนี้กระเป๋าผมหายเลยอ่ะโอ้โหกระเป๋าหายเฉยโอเคเดี๋ยวผมขอเอากระเป๋ามาก่อนสักครู่แล้วกันนะโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้กระเป๋ากลับคืนมาเป็นที่เรียบร้อย ปืนอะไรที่ผมได้มาใหม่มั่งลูกซองโอ้ลูกซองนี่อีกแล้วเหรอ ปืนนี่ปืนที่อยู่ในเกม GTA V Online ปืนนี้ก็แรงนะแต่มันยิงช้าไปหน่อยแล้วก็ reload โคตรนานเลยอะ ปืนพกน่าจะดีกว่าแหละ เดี๋ยวผมต้องยิงแล้วผมก็ต้องไปฟาร์มของด้วยนะตอนนี้มีซอมบี้วิ่งตรงไหนวะเนี่ย ไม่รู้จุดเลยอ่ะโอ้ยด้านหลังด้านหลังหนึ่งตัวตรงไหนอีก ไม่รู้ทิศทางเลยอ่ะทุกคนโอ้ยนี่ไง เดี๋ยวต้องยิงไปแล้วก็ฟาร์มของไปด้วยนะเดี๋ยวมันจะไม่ได้ฟาร์มของเดี๋ยวมันจะเปลืองกระสุนแบบฟรีๆคิดซะว่าอันนี้เป็นการเริ่มต้นเอาชีวิตรอดครั้งใหม่กันเลยก็ได้นะแต่ต่อกัน part ที่22 23นี่แหละประมาณนี้ นับต่อ part กันเลยแต่เป็นการเริ่มต้นการเอาชีวิตรอดครั้งใหม่ แบบว่ายิงโคตรสนุกอะตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันยืนเรียงกันอะเอ้ยเดี๋ยวด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ลืมดูด้านหลังเลยโอเคตอนนี้ก็เดินเข้ามา เดี๋ยวต้องรีบฟาร์มแล้วก็รีบไปดีกว่าตอนนี้มันเป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ยทุกคนตอนนี้มันเป็นเวลา7โมงตอนเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นเวลา18นาฬิกานะแล้วทีนี้ผมก็ตายไง เวลามันก็จะเดินไปเรื่อยๆโอ้โหดูดิทุกคนบรรยากาศตอนนี้ผมบอกเลยโอ้โหยังสวยฮะมันเป็นแบบว่าโทน ยังไง ทะเลทรายแล้วก็มีหมอกทะเลทรายนิดหน่อยอ่ะโอ้ดูยังสวยเลยเข้ากันกับบรรยากาศซอมบี้มากๆเลยเนี่ยที่ผมทำคลิปลง channel เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเล่นแค่ mod ซอมบี้นะเนี่ยไม่ค่อยได้เล่น GTA แบบไงแบบเล่นใช้ชีวิตในเมืองอ่ะแบบเล่นธรรมดาทั่วไปอ่ะป่วนเมืองอะไรประมาณนั้นไม่ค่อยได้เล่นเลยอ่ะผมก็เล่นอยู่ประมาณสัก5 part มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ5 part เดี๋ยวผมก็จะรีบฟาร์มแล้วก็รีบไปเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปฝั่งนี้ด้วยแถวๆบริเวณนี้เพื่อที่จะไปหามอไซค์นั่นเอง ถ้าเราโชคดีเราก็เจอมอไซค์แต่ถ้าเราโชคไม่ดีเราก็ไม่เจอมอไซค์นะ มันมีอยู่2ที่นะที่เราจะไปเอามอไซค์ได้ก็คือเป็นจุดการแข่งขันนั่นเองทุกคน มันต้องเป็นจุดการแข่งขันอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนี่ไงตรงนี้เลย ตรงที่มันเป็นหมวกกันน็อกก็คือเป็นการแข่งขันรถมอไซค์นะเมื่อ part ที่เท่าไหร่นะผมก็จำไม่ได้นะที่ผมไปขึ้นเขาไปล่าสัตว์ไงสุดท้ายผมก็ร่วงลงเขาแล้วก็ตายเลยอ่ะเมื่อ part ที่แล้วหรือเปล่านะไม่แน่ใจว่ะทุกคนน่าจะเมื่อ part ที่แล้วหรือเปล่าวะผมก็จำไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นGTA V โหมดซอมบี้ลง channel ค่อนข้างที่จะนานเลยเกือบ2-3 อาทิตย์แล้วมั้งผมลงเกมนี้ไปก็ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะเพราะว่าผมลง Minecraft มีแต่คนดูดูเกม Minecraft เลยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าจะมีใครชอบดูผมเล่น GTA V โหมดซอมบี้หรือเปล่านะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็มี airdrop เกิดอีกแล้วโอเคเดี๋ยวผมก็จะ mark ไปที่ airdrop โอ้โหไม่ต้องไปเก็บดีกว่าเชื่อผมมันข้ามฟากไปฝั่งนู้นแหละดูเหมือนว่ามันจะใกล้แต่มันก็ไม่ได้ใกล้อะไรนะนั่นดูดิข้ามฟากไปฝั่งนู้นเลยเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเริ่มการซ่อมรถกันเลยนะเดี๋ยวผมต้อง craft ที่ซ่อมรถก่อนที่ซ่อมรถเมื่อกี้ของผมมันมีอยู่กี่ชิ้นวะเดี๋ยวผม craft ก่อนผมน่าจะ craft ได้เพิ่มนะแต่เอาไว้ดีกว่าเราก็ค่อยๆ craft ไปเรื่อยๆตอนไหนที่เรายังไม่มีรถนะแล้วทำไมจุดเมื่อกี้ผมไม่เอารถมาวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมตายนี่ตอนที่ผมไปเก็บ airdrop เมื่อกี้ผมตายนี่แล้วก็มาที่แถวบริเวณนี้ด้วยเดี๋ยวผมขอฟาร์มอาหารก่อนนะดูสิของในตัวของผมมันไม่มีอะไรอ่ะอาหารก็ไม่มีอาหารที่ผมจะ craft ได้มันก็ไม่มีด้วยผ้า bandage ตอนนี้ก็ไม่มีผ้า bandage ผมสามารถ craft ได้นะโอเคเดี๋ยวผมก็จะ craft ผ้า bandage มาก่อนเดี๋ยวอัพเกราะให้เต็มโอเค อัพเกราะให้เต็มเอา ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ headshot เอ้าไม่โดนเดี๋ยวผมขอ craft ที่ใส่เก็บเสียงก่อนนะ ขอ craft ที่ใส่เก็บเสียงก่อน ที่ใส่เก็บเสียงโอเค craft มา1ชิ้น แล้วก็เดี๋ยวผมต้องใส่ที่เก็บเสียงด้วยนะ เดี๋ยวรถค่อยซ่อมดีกว่านะ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะซ่อมรถก่อนใช่ไหมแต่เดี๋ยวค่อยซ่อมดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาอาหารก่อน ร้านอะไรเนี่ยร้านตัดผมไม่น่าจะมีคนอยู่ดูสิไมเคิลหนวดเขานี่รุงรังมากเลยทั้งทรงผมโอเคเดี๋ยวเราจะรีบฟาร์มของแล้วก็รีบไปดีกว่ารีบฟาร์มมารีบฟาร์มมามันน่าจะฟาร์มได้ประมาณสัก3ชิ้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฟาร์มได้3ชิ้นต่อให้เราจะฟาร์มได้5ครั้งแต่เราก็ได้3ชิ้นนะ มันก็จะมีแบบว่ายังไงต้องใช้ดวงด้วยไงบางทีก็ฟาร์มได้5ชิ้นแบบเต็มๆแล้วทุกคนหลังจากที่เราฟาร์มของเสร็จแล้วก็ ไปหารถกัน เดี๋ยวผมขอใส่เก็บเสียงก่อนนะ ปืนที่ผมจะใส่เก็บเสียงก็น่าจะเป็นปืนนี้ละกัน ปืนลูกซองนี่เลย อันนี้ปืนอะไรเนี่ย ปืน SMG Assault SMG ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ อันนี้เป็นปืน MG ก็ถือว่าแรง อันนี้ปืนอะไรเนี่ย เดี๋ยว มันเป็นปืนคล้ายๆกันกับปืนอันนี้นะ มันเป็นปืนเลเซอร์นั่นเองทุกคน ถามว่าเราใช้แล้วมันดีไหมก็ดีอยู่แหละ แต่มันไม่สามารถ craft กระสุนได้เลยอ่ะ ปืนไหนที่มัน craft กระสุนไม่ได้ ผมก็จะบอกว่าปืนนั้นมันไม่ดีนะ มันต้องปืนที่มัน craft กระสุนได้ถึงผมจะบอกว่ามันดี แต่มันก็ดูแรงแหละ ถ้ายิงโดนหัวก็คือแรงเลย เฮ้ย เดี๋ยวซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่ง ตรงไหนวะลนแล้วผมตอนนี้ นี่ไงนี่ไง ไอตัวเดิมอีกแล้วที่วิ่ง ทำไมมันเยอะจังเลยวะเนี่ย ไอตัวที่มันวิ่งเนี่ย อาจจะมองดูว่ามันวิ่งเยอะสักที่ไหนหรอ ก็เห็นวิ่งแค่ตัวเดียว2ตัว ผมก็จะหมายถึงว่าไอตัวที่มันคล้ายๆกันแล้วมันก็วิ่งนะ ผมก็เลยบอกว่ามันทำไมมันวิ่งเยอะจังเลย ไม่ใช่ว่ามันวิ่งเยอะแบบยังไง อธิบายไม่ถูก ตัวที่มันคล้ายกันอ่ะมันวิ่งเยอะมากเลยอ่ะ ประมาณนั้น ตอนนี้รู้สึกว่าซอมบี้จะเดินเข้ามาเรื่อยๆเลยทุกคน ผมก็อยากจะกลับไปที่แคมป์นะ ไป craft กระสุนปืนซะหน่อย ผมยังไม่ได้ทำเลยนี่ ผมยังไม่ได้ใส่เก็บเสียงปืนเลยนี่ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมก็จะใส่ปืนเก็บเสียงก่อนนะ ใส่ปืนเก็บเสียงไม่ใช่สิ ใส่เก็บเสียงให้กับปืนนะ ใช่เลย เราจะใส่ให้ปืนนี้ละกัน ใส่ไม่ได้เหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมใส่ผิด ผมเป็นการกด craft เฉยเลย ไป craft ของเฉยเลย มีอันไหนที่ใส่ได้บ้างเนี่ย ปืนพกอันนี้ใส่ไม่ได้ ปืนนี้ก็ใส่ไม่ได้ ไม่มีอันไหนใส่ได้เลยทุกคน แล้วก็ปืนนี้ด้วย ปืนนี้ก็ใส่ได้นะ เมื่อ part ที่แล้วผมก็จำได้อยู่นะว่าผมมีปืนนี้อยู่นี่ ใช่ไหม แต่กระสุนมันน้อยมากๆเลย อันนี้เราก็ไม่จำเป็นต้อง craft ที่ซ่อมรถก็ได้นะ รถตรงนี้มันสามารถใช้งานได้นะ ดูดิ ต่อให้มันจะเป็นรถที่มันดูเก่าๆ แต่มันก็ใช้งานได้นะ อ่ะละเดี๋ยวผมก็จะขอใส่เก็บเสียงให้กับปืนก่อนเลยแล้วกันนะ ใส่ให้ตอนนี้ที่เก็บเสียงของผมเหลือ1ชิ้น ผมเล่นมา โอ้โห ผมยังไม่เจอปืนลูกซองเลยอะทุกคน ผมไปฟาร์ม airdrop ตั้งหลายรอบ ตั้งแต่เมื่อ part ที่อะไรนะ ตั้งแต่เมื่อ part ที่ผมไม่มีลูกซองอะ ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะผมเล่นไมเคิลได้ประมาณสัก3 part หรือเปล่า ประมาณนั้นแหละทุกคน ที่แบบว่าหาลูกซองไม่เจอหา shotgun ไม่เจอ มันเจอแต่ลูกซองแบบนี้เลยอ่ะ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย crowbar ที่งัดประตู จะเอาไปงัดประตูที่ไหนเนี่ย งัดรถเหรอ หรืองัดหัวซอมบี้ แบบนี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวตีโดนยางแล้วรถระเบิด เดี๋ยวยางระเบิดสิ ไม่ใช่รถระเบิด อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถไม่ติด อ้าว เห็นไมเคิลบ่นเมื่อกี้ อยู่ดีก็รถไม่ติด ไมเคิลบ่นแล้วก็รถไม่ติด ผมว่าไม่ใช่หรอกไมเคิลที่บ่นก็คือรถมันไม่ติดนั่นแหละ ไมเคิลก็เลยบ่น ขอเปลี่ยนมุมมองสักนิดหน่อยแล้วกันนะ รถมันก็ขับได้แค่นี้แหละ ประมาณสัก 40-50 แต่มันก็ไปได้เรื่อยๆ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมก็จะกลับไปที่แคมป์นะ กลับไป craft ของกันก่อนเลย โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ขับรถมาแถวๆบริเวณสนามบินของเทเวอร์นะ ไม่เจอเฮลิคอปเตอร์เลยสักหนึ่งคัน ผมก็จะไม่ save รถคันนี้ไว้นะ ก่อนที่ผมจะกลับแคมป์ไปที่ผมว่าผมลองไปดูรถหุ้มเกราะก่อนดีกว่านะ เป็นรถกันกระสุนนั่นเอง เราต้องขับรถมาฝั่งนี้นะ เพื่อที่เราจะไปหารถหุ้มเกราะ ผมจำได้เลยทุกคนที่แถวบริเวณนี้มันจะมีการปล้นนะ ก็คือเราจะโดนปล้น แล้วเราก็จะไปอยู่ตรงรางรถไฟ เราจะโดนจับมัดไว้ที่รางรถไฟ แล้วก็รอให้รถไฟมาเหยียบ แต่เราก็หลุดออกมาได้นะผมจำได้มันอยู่แถวบริเวณนี้แหละผมว่าผมเจอแล้วแหละทุกคนทุกคนเห็นเป็นจุดสีฟ้าไหมสีฟ้าตรงที่มันขึ้นตรงแผนที่อ่ะนั่นแหละคือรถหุ้มเกาะใช่เลยทุกคนรถหุ้มเกาะ นั่นไงผมว่าแล้วรถหุ้มเกาะตอนนี้ผมได้รถหุ้มเกาะเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวผมต้องจอดรถไว้แถวบริเวณนี้ก่อนนะมีซอมบี้วิ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นป้าใจเย็นเจน เกือบไปแล้วดีนะยิงทัน ถ้าเกิดว่ามันวิ่งเข้ามาใกล้กว่านี้ผมจะตายแล้วเนี่ยเพราะว่าผมเอามือไปตบซอมบี้ไงก็เหมือนกับว่าซอมบี้มันมาตบผมเดี๋ยวนะ ผมมายิงปืนทำไมเนี่ยในปั๊มน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวก็โดนปั๊มน้ำมันระเบิดทำไงล่ะทีนี้ โอ้โหปืนนี้ไม่ค่อยแบบว่า reload ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวผมขอยิงซอมบี้ก่อนสักครู่แล้วกันนะผมก็คงไม่ได้รถหุ้มเกาะมาง่ายๆหรอกนะทุกคนมันต้องมีอะไรให้เราเล่นสักนิดหน่อยนะ มันก็คงไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้น โอเคเดี๋ยวผมก็ขอเปลี่ยนเป็นเมาส์กับคีย์บอร์ดเลยแล้วกันนะ โอเคฟาร์มของมาก่อนยิงแล้วก็ต้องฟาร์มของเพื่อที่จะหาของไป craft กระสุนด้วยรู้สึกว่าซอมบี้ตอนนี้มันจะเยอะมากเลยนะ ดูได้เลยนะทุกคนว่าตอนนี้ของของผมมันขึ้นเอาขึ้นเอาเนี่ยแบบว่ามันขึ้นของว่าผมเก็บของได้เท่าไหร่นะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้ไปตลอดเกมผมบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปนานๆเดี๋ยวเราก็จะรู้สึกเองว่ามันฟาร์มของไม่ค่อยได้นะ และมันก็จะรู้สึกว่าเราจะเปลืองของซะด้วย พอประมาณนี้ก่อนแล้วทุกคน เดี๋ยวขอฟาร์มของแล้วก็ไปขึ้นรถคันนี้กัน เดี๋ยวนะซอมบี้อย่าเพิ่งมา เดี๋ยวผมขอดูท้ายรถก่อนนะ ถ้าเกิดว่าผมขึ้นรถคันนี้เสร็จแล้วมันก็จะมีพวกรถบรรทุกมายังไงมายิงผมอ่ะผมก็ต้องดูท้ายรถก่อนว่าท้ายรถมันปิดสนิทอยู่หรือเปล่านะ ก็น่าจะโอเคแหละทุกคนเราจะต้องขับรถทุกคนเห็นรถบรรทุกด้านหน้าไหม นั่นแหละ ใช่เลยเราก็ต้องขับเบี่ยงมาฝั่งนี้นะต่อให้เราจะขับมาฝั่งนี้เราก็เจอรถบรรทุกอยู่ดีนะทุกคน ทำไงดีวะเนี่ยผมว่าต้องขับเข้าป่าแล้วแหละโอเคเราต้องขับเข้าป่านะเราต้องขับมาฝั่งนี้เราจะไม่เจอรถบรรทุกพวกนี้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนผมไม่มี sniper ได้ไงถ้าเกิดว่าผมมี sniper ผมก็จะลงไปสอยมันก่อนเลย ไปไหนแล้วโอเคอยู่ด้านล่างเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามันตามมาเฉยเลยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะมันตามมาได้ไงครับเนี่ยโอ้ยมันยิงโดนผมเฉยเลยอ่ะ มันยิงโดนผมได้ยังไงเปลี่ยนปืนได้ไหมเนี่ยปืนเอาเป็นปืนนี้แล้วกันนะ อันนี้มันสามารถยิงผมเข้าได้นะ สามารถยิงโดนผมด้วยโอ้โหเยอะด้วยนะเนี่ย โอ้ยเยอะเยอะเยอะจัดเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะต้องขับหนีก่อนอันนี้ต้องขับหนีก่อน เราต้อง save รถด้วยก่อนนะทุกคนตอนเวลาเราตายเราก็สามารถมารถได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจเลยว่าผมจะรอดหรือเปล่านะ โหเป็นการไล่ล่าทั้งซอมบี้ทั้งอะไรวะเนี่ยเยอะจังเลยวะเนี่ย ทั้งซอมบี้ทั้งโอ้โหพวกรถบรรทุกเดี๋ยวต้องไปยิงกับมันก่อน โอ้ยโอ้ย นี่ไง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 โอ้ยยิงไม่โดน อ้าวหาย อยู่ดีก็หายอ้าวหายเฉยเลยหายต่อหน้าเฉย นี่ไง นี่ด้วยนี่ด้วยโอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเลยอ่ะทุกคน โอ้ยิงไม่โดนเลย ไม่ใช่อะไรหรอกเมาส์ผมมันจะพังไง เอาเดี๋ยวโดนดึงจากรถแล้วเนี่ยกระสุนปืนผมหมดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมต้องขับรถหนีไปก่อนนะ ต้องไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด โอเคผมน่าจะยังไม่รอดนะโหมันยังยิงมาถึงนี่เลยเหรอ ผมก็วนเวียนอยู่ที่แถวบริเวณนี้แหละไม่ได้ขับรถไปไหนไกลนะ ต่อให้เราจะหนีไปทางไหนเราก็ไม่รอดอยู่ดีนะอันนี้เราต้องขับวนไปเรื่อยๆนะ ผมว่ามันน่าจะมีแค่คันนี้คันเดียวแหละที่ตามผมมาเนี่ยน่าจะเหลือแค่คันเดียวนะทำไมพวกซอมบี้มันไม่ทำอะไรเลยวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะ ดูเกาะผมสิเกาะผมตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยทุกคน เดี๋ยวผมก็ต้องล่อให้ไอ้พวกนี้มันลงรถให้ได้ก่อนนะผมจะใช้รถชนเลย ลงสิ ทำไมไม่ลงโอ้ยมันยิงโดนผมได้ไงวะเนี่ยรถหุ้มเกาะนะเว้ย ไม่โดนเลยว่ะ มันไม่ยอมลงอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมว่านะผมต้องไปหาที่จอดรถแล้วก็ ยิงเลยดีกว่านะก่อนอื่นก็ต้องกลับมาที่แคมป์ก่อน ผมก็จะลงคลิปเกม GTA ประมาณสักอาทิตย์ละคลิปแล้วกันนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลงเกม Minecraft ซะมากกว่านะโอเคทุกคนมาฝั่งนี้ถูกทางแล้วแต่ตอนนี้มันก็ยังขับรถตามผมมานะ เดี๋ยวเราต้องไปตั้งหลักที่แคมป์ก่อนเลยขึ้นทางไหนเนี่ยทางนี้หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวหลงทางแล้วเนี่ยผมเนี่ย ถ้าเป็นรถคันนี้นี่โหมดออนไลน์โอ้โหแค่นี้ยังนิดน้อยนะทุกคน ถ้าเป็นโหมดออนไลน์บอกเลยมันพ้นมากกว่านี้อีก มาผมมี skill นี่มา นี่ไง จะตามอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โห ตามอยู่ได้เดี๋ยวผมต้องไปเอารถก่อนนะก็คือเอารถคันนั้นแหละเอามาทำไมเหรอ เอามาไต่ขึ้นตรงนี้ดิเพราะว่ามันไม่มีไงไม่มีบล็อกทรายจากมา part ที่แล้วที่ผมได้วางไว้แล้วไงโอ้โหดูดิรถพังขนาดนี้ยังจะขับตามผมมาอีกนะเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะโอเคขึ้นไป ขึ้นโอเคขึ้นได้ เดี๋ยวผมค่อยวางบล็อกทรายทีหลังนะไว้ค่อยวางนอกรอบก็ได้เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มของทีหลังกระสุนปืนที่ผมจะ craft ก็จะมีปืนพกปืนลูกซองแล้วก็ปืนกลนะโอเคเดี๋ยวผมก็จะขอ craft ของก่อนสักครู่แล้วกันนะกระสุนปืนพกผมก็จะ craft มาประมาณสัก110นัดนะต่อไปก็ปืน shotgun ก็จะประมาณสัก100นัดเหมือนกันแล้วก็ Assault Rifle โอเค craft ได้ทั้งหมด50นัด ได้มาแค่50นัดเองทุกคน ต่อไปก็จะเป็นการ craft อาหารก่อนที่ผมจะ craft อาหารผมก็ต้องกินอาหารก่อนอาหารที่ผมไปฟาร์มมาเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวผมก็จะลอง craft ของดูก่อนนะว่าผมสามารถ craft ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าของมีหรือเปล่าเนี่ยน้ำตอนนี้ผมก็สามารถ craft ได้ 15/15 นะและอาหารล่ะอาหารผม craft ได้แค่4เองทุกคนอาหารผมก็ craft ได้น้อยมากเลยทุกคนน้อยมากๆเลยไม่เป็นไรที่ผมค่อยไปฟาร์มนอกรอบก็ได้นะคลิปนี้ผมก็ได้รถหุ้มเกราะมา1คันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยแหละแต่ก็สภาพก็ดูดิไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่มันก็สามารถกันกระสุนได้แบบว่าระดับหนึ่งเลยแหละแบบว่าดีเลยก็ถือว่าดีเลยแหละรถคันนี้เนี่ยตอนนี้ก็มี airdrop เกิดอีกแล้วตรงไหนวะเนี่ย ก็อยู่ใกล้ๆกับแคมป์เลยโอเคทุกคนสำหรับเกม GTA V โหมดซอมบี้ part นี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามตอนนี้ part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม